หัวหน้าวงออกมาทวงบุญคุณ งานนี้นิทานสโนไวท์เรื่องนี้ยังไม่จบค่ะ เพราะหัวหน้าวงคนนี้ ออกมาทวงบุญคุณ บอกว่าการสร้างตัวตนระดับประเทศมันยากขนาดไหน กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ กว่าจะเจียระไนเพชรเม็ดงามได้ ไม่ใช่แค่ลมปาก พูดกล่าวหาว่าร้ายสร้างเรื่องให้คนอื่นวันต่อวัน กว่าสโนไวท์จะมีวันนี้ ไม่ธรรมดา นี่ก็เป็นคำพูดของหัวหน้าวงบางท่าน ในนิทานเรื่องสโนไวท์ที่ออกมาทวงบุญคุณให้กับตัวเอง บอกว่ากว่าสโนไวท์จะมีวันนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่เพราะตัวสโนไวท์เองนะคะ มันเป็นเพราะเจ้าของวงค่ะ เจ้าของวงถ่ายคลิปสโนไวท์ก็เลยทำให้สโนไวท์มีชื่อเสียง และคนรู้จัก และเป็นเพชรเม็ดงาม แต่เขาไม่ได้เอ่ยถึง FC แฟนคลับ ที่คอยสนับสนุนสโนไวท์เลยนะคะ นิทานเรื่องนี้ ฉันฟังแล้วก็เป็นงง เอะอะทวงบุญคุณจากสโนไวท์ว่าตัวเองเป็นคนปลูกคนปั้น แต่ไม่เคยยกเครดิตให้กับ FC ของสโนไวท์เลย ที่เข้ามาดันกัน หลายคนจึงถามว่า และทำไม เจ้าของวงถึงไม่คิด หลังจากสโนไวท์เข้ามา ก็ทำให้คนในวงมีกินมีใช้ รวมถึงครอบครัวสี่คนพ่อแม่ลูกของหัวหน้าวง ก็มีรถหรูมีบ้านหรูหรา คนจ้างเขาก็จ้าง เพราะมีตัวสโนไวท์เป็นตัวชูวง เป็นตัวชูโรงไม่ใช่หรอ และทำไมหัวหน้าวง จะมาไม่พอใจ FC ของสโนไวท์ก็เขาเป็น FC ของน้อง ไม่ใช่ FC ขององค์กรนะคะ คิดให้ดีๆ คือทำไมต้องบังคับ ให้เขาสนับสนุนองค์กร ในเมื่อผู้นำขององค์กร ก็ไม่เคยเห็นหัว FC เลย เหลือแต่ตำนาน เหมือนที่สโนไวท์กล่าวไว้จริงๆ ไม่มีใครปล่อยองค์กรตัวเองล้มละลายหรอก เอาตามความเป็นจริง จะเหลือแค่ตำนาน มันมีเหตุมีผล ที่ทำให้วง สร้างมาตั้งแต่รุ่นโน้น ล้มละลายเพราะอะไร ตอนนี้กระแสตีกลับไปมา ติดตามแค่สโนไวท์คนเดียว ก็จริงตามที่เขาพูดทุกอย่าง หรือไม่จริง ก็แล้วแต่จะคิดแล้วกัน ทุกวันนี้ขยายไป มีอีกวงได้ มีได้เพราะอะไร ถือว่าเป็นบุญคุณไหม ส่วนเป็นผู้สร้างให้ทุกคนให้การยอมรับ แต่นี่คือผลประโยชน์ร่วมไม่ใช่บุญคุณนะคะ จะมานั่งทวงบุญคุณได้ทุกวี่ทุกวัน อะไรกัน ทวงบุญคุณอีกแล้ว นักปั้นมือทองเลยนะคะ เก่งจริงๆ ทำไมไม่ปั้นให้ดังไปทั้งวงเลยล่ะคะ แค่นี้ก็คิดได้แล้วว่า น้องเขาดังได้เพราะตัวเอง 90% ค่ะ วาทกรรมแบบนี้ เมื่อไหร่จะหยุดพิมพ์ รู้อยู่หรอก ใครปั้นใครดัน กลัวแต่คนไม่รู้ ฉันรู้ล่ะค่ะว่าใครปั้นใครดัน น้องก็บอกอยู่ ว่าถ้าหัวหน้าไม่รับเข้าวงก็คงไม่มีวันนี้ เขาสำนึกบุญคุณกันหมดแล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องทวงซ้ำซากอะไรขนาดนั้น ทั้งที่ตอนนี้คุณก็ได้ประโยชน์จากสโนไวท์ไปเต็มๆ ได้มีตั้งหลายวง ทั้งที่สโนไวท์เธอก็ทำตามที่คุณสั่งทุกอย่าง กล้ำกลืนฝืนทน โดนตัดแข้งตัดขาของ FC ที่ออกมาปกป้องสโนไวท์เธอก็ยังไม่พูด มีคนออกมาบูลลี่ เจ้าของบอกว่า เจ้าของวงบอกว่าเป็นเรื่องปกติ แต่สาวคำล่าซองโดนบูลลี่ บอกไม่ปกติ ไล่โยนขี้ให้ยูทูบบ้านสีกอ จะบอกเลยว่า FC ส่วนใหญ่ คือ FC ของน้องสโนไวท์นะคะ แสดงว่ายังมีสมาชิกที่สนใจ ถึงได้มีคำติชมกันอยู่ ถ้าสมาชิกไม่สนใจก็จะไม่มีคำติชม จะรับแค่คำชม มันก็เป็นไปไม่ได้ เป็นบุคคลสาธารณะ มันต้องรับได้หมดทุกอย่าง ใครจะห้ามคนซื้อกลุ่มปิดได้ เขาแค่ไม่อยากซื้อเองต่างหาก วลีเด็ดของท่านยม ผมคือผู้สร้างนักปั้นมือทอง ฉันคนหนึ่ง ขอบาย ฉันคือ FC Snow White ขอดูคลิปของคนนี้ตอน 9 โมงเช้านั้น เขาแยกไม่ออกว่า FC ศิลปินหรือ FC วง แต่คิดว่าเป็น FC วงเขานะ ที่จริงคนไม่เข้ากลุ่มปิด เพราะใครมาขึ้นวงหนึ่งหรือเปล่า นี่ก็ไม่เข้าใจนะคะ หรือว่ามันมีคนบางคนมาขึ้นวงหนึ่ง เขาซีเรียส 300-400 ก็ดีใจแล้ว เขาบอกว่าเขาไม่ซีเรียสนะเรื่องนี้ เขาบอกว่าพอได้ค่าห้องเช่าพัดลม ถ้าว่าปั้นคนให้ดัง ทั่วประเทศ ถ้าเก่งจริง ทำไมไม่ปั้นให้ดังทุกคน ทำไม แมบคำล่าสอง ถึงไม่ดังเหมือนน้องสโนไวท์ ถ้าดูเนี่ย มันจะเป็นซิทคอมเลยนะ ไก่กับไข่ พอด่ามาทีไร ไก่กับไข่อันไหนเกิดก่อนกัน ทวงบุญคุณตลอด ถ้าไม่มีไข่ไก่ ก็คงสูญพันธุ์ไปนานแล้ว ก่อนไข่มา ต้องวิ่งหางานตลอด หัวหน้าแบบนี้ ฉันไม่ชอบนะ ชอบไม่ลงจริงๆ ผมเป็นผู้สร้าง พูดอยู่หมดปี นี่เขาเรียกว่าทวงบุญคุณ มีใครชอบไหนคำนี้ ผู้สร้างเราไม่ขัด แต่มันคือผลประโยชน์ ไม่ใช่บุญคุณ เอาจริงๆ ถ้าอ้างบุญคุณ บุคลากรทุกคนในวงก็มีบุญคุณกับวง เพราะหาเงินให้วง วงมีบุญคุณที่มีให้ที่ทำงาน สรุปคือผลประโยชน์ร่วมกัน ถ้าผู้สร้างทวงบุญคุณเช้าเย็น ป่านนี้ครูสลา เขาจะไม่ปวดหัวตายเหรอ เขาทั้งปั้นทั้งสร้างศิลปิน ดังทั่วบ้านทั่วเมือง จริงๆ ก็ถูกของเขานั่นแหละ เป็นคนปั้นไม่มีใครเถียง แต่ว่าสโนไวท์ดังได้ก็เพราะ FC เป็นคนดัน คนสนับสนุน อย่าเข้าข้างตัวเอง ปล่อยเพลงไหนมา FC ก็เป็นคนปั่น จนติดหนึ่งในมาแรงทุกครั้ง ก็เพราะ FC ของน้องสโนไวท์ เขาชอบน้อง เขาเป็น FC ของสโนไวท์ ดังเท่าวันนี้ องค์กรแค่สร้างแต่ไม่ได้ปั้นนะ เขาดังจากการที่มี FC เข้าไปสนับสนุน และองค์กรก็มีผลพลอยได้จากสโนไวท์คนนี้ นี่คือนิทานหลังอาหารค่ะ ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ไม่ได้พูดถึงใคร อย่าโยงไปหาใคร แต่ถ้าใครอยากรับก็รับเอาไปค่ะ